จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อได้มีการจัดงานสืบสานประเพณีบุญกุ่มข้าวใหญ่และก็งานบวงสรวงศาลหลักเมืองประจำปี 2568 ครับ ที่บริเวณมณฑลพิธีที่ว่าการอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีบุญกุ่มข้าวใหญ่และบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงประจำปี 2568 โดยมีส่วนราชการคณะสงฆ์อำเภอสำโรงสภาวัฒนธรรมอำเภอสำโรงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนภาคเอกชนและกับประชาชนชาวอำเภอสำโรงเข้าร่วมภายในงานซึ่งกระจัดขึ้นนะครับโดยอำเภอสำโรงร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอสำโรงและภาคีเครือข่ายระหว่างวันที่ 12 ธันวาคมจนฮอด 19 ธันวาคม 2568 ณ บริเวณพุทธสถานศาลหลักเมืองและที่ว่าการอำเภอสำโรงเพื่อสืบสานอนุรักษ์และการเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอีสานตามฮีต 12 ข้อง 14 ตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีและความเข้มแข็งของชุมชนให้เกิดความยั่งยืนต่อไป สำหรับกิจกรรมภายในงานนะครับก็ประกอบไปด้วยการประกวดร้องเพลงนักร้องท้องถิ่นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงพิธีเฮ็ดบุญตักบาตรพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองพิธีสู่ขวัญเข่าพิธีร่ำบวงสรวงและพิธีเปิดงานประเพณีบุญกุ่มข้าวใหญ่และบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอสำโรงประจำปี 2568 รวมถึงกิจกรรมการประกวดข้าวใหม่ปลามันส้มตำลีลาปลาร้าต้มสุกการประกวดสรพัญญะการประกวดสนุว่าวการประกวดสืบสานประเพณีท้องถิ่นอำเภอสำโรงโดยเครือข่ายสถานศึกษาการออกร้านเซียมซีการจัดนิทรรศการของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนการจัดนิทรรศการถนนสายข้าวจีทั้งนี้ครับการจัดงานที่เกิดขึ้นก็เป็นการร่วมกันอนุรักษ์สืบสานนะครับสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าให้คงอยู่คู่ชุมชนอำเภอสำโรงอีกทั้งยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่นและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงครับ